ค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ หนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้คัดเลขเด็ดมาฝากแล้วนะคะ งวดที่แล้วเลขไม่เข้านะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะทุกๆท่าน แต่วันนี้คัดเลขเด็ดๆมาให้แล้วนะคะ เพื่อความไม่เสียเวลานะคะ ขอให้เดี๋ยวให้ดูเลขเลยนะคะ นี่นะคะ เลขบอกบุญนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะ คัดเน้นๆให้แล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะได้ทำบุญสร้างบุญกุศลไปด้วยกันนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะงวดวันที่สองพฤษภา พฤษภาคมสองห้าหกสี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะ ชอบตัวไหนก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ขอให้พรุ่งนี้ได้รับเงินแสนเงินล้านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ